สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยนะครับ นะครับเป็นยังไงบ้างครับในงวดที่แล้วนะครับโชคดีกันบ้างหรือเปล่านะครับเสียดายเนาะเสียดาย เน้นให้6คู่นะครับ05นี่ก็นึกว่าจะถูก05นะครับที่ได้ไปเข้าบนเนาะได้ไปออกของหลักร้อยแล้วก็หลัก10นะครับ5ไม่จับหลักร้อยเป็น3นี่ก็ เผื่อได้3ตัวนะครับเนาะ พลาดไปนะครับพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่สายรูดสายวิ่งนะครับก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับผมเน้นให้รูดฟันวิ่ง0นะครับวิ่ง0เน้น0ตัวเดียวนะครับก็ยังเข้ามาอยู่ใครนำไปรูดนะครับก็อาจจะโชคดีก็ได้นะครับเนาะ นะครับมา ลุ้นกันใหม่นะครับสำหรับในงวดของวันที่12นะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาก็ซึ่งในสูตรคำนวณนะครับเนาะสูตรคำนวณก็พอไปเข้าบนล่างเลยนะครับสำหรับในสูตรคำนวณใคร ชอบสูตรคำนวณนะครับก็ติดตามสูตรคำนวณได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยเน้นให้นะครับซึ่งมันก็เป็นคนละสูตรกันนะครับผมจะเน้นให้ก็คือจะเป็นในชุด โค้งสุดท้ายบนล่างนะครับหวยลาวพัฒนานี่แหละครับเนาะนะครับแต่สำหรับในหวยไทยนะครับก็ขอกันเข้ามาผมก็ลงให้แล้วนะครับสำหรับใน นะครับชุดโค้งสุดท้ายชุดล่างนะครับเฉพาะชุดล่างเท่านั้นนะครับก็จะได้รีบไปหาซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับลงไว้แล้วนะครับในที่ช่อง หวยเด็ดจัดไปนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะนะครับก็จะหวยไทยนะครับดูได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับส่วนหวยฮานอยนะครับฮานอยดูได้ในที่ช่องคนดวงเฮงนะครับแล้วก็หวยลาวพัฒนานะครับก็จะดูได้นี่นะครับเนาะช่องหวยลาวก็จะมาดูหวยลาวนะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับใครที่กดอยู่แล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับมาแชร์ข้อมูลมาแบ่งปันนะครับกันได้นะครับคอมเมนต์ด้านล่างเนาะ ยังไงก็ ในงวดวันที่12นี้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้ตัวเจาะนะครับเข้าเน้นๆไปเลยนะครับไม่2ตัวนะครับก็3ตัวไปเลยนะครับขอให้2ตัว3ตัวแตกไปเลยเด้อสาธุนะครับก็ใครกดไลค์ก็ขอให้นะครับถูกหวย2ตัว3ตัวหวยลาวพัฒนาด้วยเด้อครับ นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ ก็มาดูกันนะครับสำหรับในงวดวันที่12นะครับ ก็คัดแล้วคัดอีกนะครับซึ่งผมเขียนไว้2ชุดนะครับ ก็อีกชุดหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับชุดหนึ่งก็อีกตัวหนึ่งแต่ผมชอบชุดนี้มากกว่านะครับเอาเป็นว่าตัดสินใจแล้วนะครับว่าชุดนี้จะมา ก็ต้องเอาชุดนี้แหละนะครับอ่ะก็จะเป็นในเด่น4นะครับแล้วก็เด่น5เด่น4เด่น5นะครับสำหรับในงวดวันที่12นี้ถ้าถามผมนะครับผมชอบตัวไหนนะครับ ตัวเดียวเลยใช่ไหมครับ ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวในที่ในเด่น5นะครับ เด่น5วิ่ง5ฟัน5ลูด5ตัวเดียวนะครับ ก็ น่าจะมาอยู่หรอก ลังเลกับ4 5กับ4ชอบ5ดีกว่านะครับเนาะนะครับภายใน2ตัวนี้แหละนะครับไม่ตัวไหนตัวหนึ่งก็มาแต่ผมเน้นให้5นะครับไปวิ่งไปลูดไปฟันนะครับวิ่งลูดไว้ก่อนนะครับจะได้สบายใจนะครับเนาะ สำหรับตัวเจาะนะครับ8คู่ นะครับ เอา8คู่แล้วก็2ตัวกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาเน้นให้6คู่นะครับตรงช่วงท้ายๆคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ8คู่นะครับก็จะมี41 45 43 46 57 51 53ทำไมให้ตัวเดิมเนี่ยสูตรให้มาแบบนี้นะครับแล้วก็59นะครับ นั่นแหละครับเราก็จะเป็นใน8คู่นะครับที่ให้เน้นนะครับส่วนตัวกันนะครับก็โอกาสเบิ้ลน่าจะมีนะครับในงวดนี้นะครับเบิ้ลผมก็ให้ไปในที่ใน44นะครับแล้วก็55นะครับ นั่นแหละครับเราจะมาหัวเราะ55กันนะครับในวันที่12นะครับเนาะ นะครับ ส่วนนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวก็จะมี4ชุดเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็น257 243 246แล้วก็251นะครับ นั่นแหละครับเนาะก็จะเป็น4ชุดนะครับสำหรับ3ตัว ส่วน6คู่นะครับเน้นๆนะครับก็ อาจจะไม่ได้มาใน6คู่ก็ได้นะครับแต่ผมที่ผมชอบเนาะ นะครับแบบงวดที่แล้วนี่05ก็เน้นให้ใน6คู่นะครับแต่ไปออกนั่นแหละครับเนาะหลักร้อยกับหลัก10ก็ในงวดนี้นะครับ6คู่ก็จะมี57 51 45 43 46 แล้วก็ 59 นะครับ 1 2 3 4 5 6 6 คู่ครบเนาะนี่ครับใครทุนน้อยก็เน้นนะครับไปใน 6 คู่นั่นนะครับเนาะก็ขอให้สมาชิกนะครับทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับใครที่โชคดีแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเงินนะครับที่โชคดีนะครับไปทำบุญเนาะจะได้ต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญนะครับของตัวท่านเองนะครับเรื่องแบบนี้นะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ให้นะครับเป็นเพียงผู้เดียวนะครับก็เรื่องแบบนี้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับว่าจะมีดวงนะครับในงวดนั้นหรือเปล่านะครับถ้างวดนี้ไม่มีดวงนะครับรอในงวดหน้านะครับไม่แน่นะครับท่านอาจจะถูกนะครับ3ตัวนะครับหรือรางวัลใหญ่นะครับก็เป็นได้นะครับก็อย่าเพิ่งท้อนะครับเนาะ สู้ๆนะครับช่วงนี้นะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับออกไปไหนมาไหนก็ นะครับสวมแมสนะครับก็ ล้างมือบ่อยๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับกับ สมาชิกนะครับทุกคนทุกท่านนะครับก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็พูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างนะครับใครถูกไม่ถูกยังไงก็คอมเมนต์นะครับมาบอกด้วยนะครับผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่บางทีผมก็ไม่ได้อ่าน ไม่ใช่ผมก็อ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับบางทีผมอาจจะไม่ได้ตอบนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะนะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะนะครับใครดูคลิปนี้นะครับก็ขอให้โชคดีถูกหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่12 สิงหาคมนี้ด้วยนะครับก็เป็นวันหยุดพักผ่อนเนาะ นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ